รีวิว OPPO A เก้า แปด ห้า จี มาพร้อมกับกล้อง เอ ไอ งามระดับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล หน้าจอเนี่ยลื่นไหล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ยังชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ SUPERVOOC OPPO นะคะได้มีการเปิดตัว A Series รุ่นใหม่อย่าง A เก้า แปด ห้า จี เครื่องนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับสโลแกนชาร์จไวไม่ช็อต feel นะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับ A เก้า แปด เนี่ยก็มีการอัปเกรดนะคะ ครบทุกด้านเลยนะ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง A เก้า หก นั่นเองนะ จะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปดูดีไซน์นะคะ วันนี้ใหม่ก็มีโปรดีๆนะคะ จากแบรนด์ Blue Armor มาบอกกันนั่นเองนะ ในวันที่ หก เดือน หก นี้นะคะ Mid Year Sale ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ จัดแคมเปญนะคะ ที่ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ต้องการฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอยนะ คุณภาพสูงนะคะ จากญี่ปุ่นนะ ก็ต้องดูเป็นตัวนี้เลยค่ะ มีความแข็งแรงทนทนมากๆ แล้วก็ติดตั้งง่ายด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีประกันให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันอีกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยไปกดใส่ตะกร้าเอาไว้ได้เลยนะคะ ทั้งช่องทางของ Shopee แล้วก็ Lazada อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้นะมีออกมาให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันนะคะ ก็คือสี Dreamy Blue ที่หมายถืออยู่นี่เองนะ และอีกหนึ่งสีชื่อว่าสี Cool Black นั่นเองนะคะ โดยที่ในเรื่องของสีสันดีไซน์ฝาหลังเนี่ยเขายังคงเอกลักษณ์ของความเป็น OPPO Pro เอาไว้นะคะ ก็คือมันจะไม่ได้เป็นแบบสีฟ้า plain ๆนะคะ มีการเหลือบเห็นไหมคะเล่นแสงเป็นส้มๆเหลือบๆเหลืองๆอะไรเงี้ย คือสวยงามเลยนะคะ ก็จะแบบว่าไม่ได้ทั่วๆไปเนาะ ในส่วนของพื้นผิวด้านหลังเนี่ยก็มีความแบบเรียบลื่นนะคะ แล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือด้วยนะ ซึ่งก็จะมีการทำ texture ที่ต่างกันด้วยตรงนี้จะมีความวาวกว่านะคะ ก็ถือเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะ แต่ก็สวยงามทีเดียว นอกจากนั้นนะคะ อีกหนึ่งส่วนของดีไซน์ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้าเลยก็คือ ทรี ดี Micro Curve นั่นเองนะ จะอยู่ในช่วงขอบข้างตรงนี้นะคะ เขาจะมีความ curve เล็กน้อยนะ พอเราจับไปแบบเนี้ย มันจะรู้สึกว่า อ๋อ มันกระชับเข้ากับมือนั่นเองนะคะ แล้วก็แบบ smooth ไปเลยนะ ก็เป็นส่วนของดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ขอบด้านข้างตรงนี้ยังคงเป็นขอบแบบตัดตรงแบบนี้นะคะ ความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ แปดจุดสอง มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัมนั่นเองค่ะ มาพูดถึงหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยให้ panel มาเป็น แอล ที พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะคะ ความละเอียดเนี่ยได้ระดับ Full เอช ดี Plus เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในเรื่องของขอบเขตสีเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม นะ แล้วก็ความสว่างเนี่ยสามารถดันได้สูงสุดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ nit เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของอัตรา refresh rate เนี่ยให้มาสูงเลยนะ เล่นได้แบบลื่นๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองค่ะ มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะ หน้าจอเนี่ยเขาจะดีไซน์มาเป็นแบบเจาะรูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องหน้านะ ความละเอียดถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยค่ะ ถัดเหนือขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ตรงขอบตรงนี้นะก็ซ่อนในส่วนของลำโพงเสียงเอาไว้นั่นเอง ด้านบนตัวเครื่องนะคะ จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนให้หนึ่งตัวนะ ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ จะเป็นในส่วนของช่องใส่ซิม ซึ่งเป็นแบบไฮบริดนะคะ ก็คือเราเลือกได้ว่าจะใส่นาโนซิม สอง ช่อง หรือว่าจะใส่นาโนซิม หนึ่ง ช่อง คู่กับ micro เอส ดี card อีก หนึ่ง ช่องก็ได้เช่นกันค่ะ ถัดลงมาเล็กน้อยเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ ต่อมาทางด้านขวามือนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม power นะคะ แล้วก็เป็นสแกนลายนิ้วมือในตัวอีกด้วยค่ะ มาต่อที่ด้านล่างเลยนะ ด้านล่างนะคะ เริ่มจากฝั่งซ้ายเดี๋ยวจะเป็นในส่วนของช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า ก็มีมาให้เช่นกัน เป็นรูไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C และถัดมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านหลังเลยนะ พลิกมาที่ด้านหลังแน่นอนว่าโดดเด่นสุดก็คือในส่วนของโมดูลกล้องนั่นเอง ให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัวเลยมาพร้อมกับไฟแฟลชอีกด้วยนะคะ ถัดลงมาเล็กน้อยตรงนี้จะมีคำเขียนไว้ว่า Innovative เอ ไอ Camera นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็มุมด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของโลโก้ OPPO นั่นเองค่ะ มาพูดถึงสเปคกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของชิปเซตเนี่ยใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า นะ แรมให้มาที่ แปด กิกนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่ม แรม expansion ได้อีก แปด กิกเลยนะ อีกเท่าตัวเลยนั่นเองนะคะ ใช้งานได้ลื่นๆเลย ในส่วนของ ROM นะคะ รุ่นนี้เนี่ยมาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเอง แต่ว่าสามารถเพิ่มในส่วนของ micro เอส ดี card ได้นะ แล้วก็ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะคะ ก็จะมาเป็น Android สิบสาม ให้เลยนั่นเองค่ะ แบตเตอรี่นะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จไวที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการชาร์จที่ไวที่สุดนะคะ ในตระกูลของ A Series นั่นเองค่ะ มาพูดถึงกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากกล้องหลังก่อนเลย อันนี้ให้มาถึง สาม เลนส์ด้วยกันเลยนะคะ โดยที่กล้องหลังเนี่ยความละเอียดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะคะ ส่วนอีก สอง เลนส์ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเลนส์ depth และเลนส์ macro นั่นเอง ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ โดยโหมดการใช้งานของกล้องนะคะ มีครบถ้วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดกลางคืนนะคะ โหมดถ่ายภาพความละเอียดสูง โหมดถ่าย portrait นะคะ ให้ตัวบุคคลเนี่ยสวยโดดเด่น หรือว่าโหมดกล้องจุลทรรศน์เนี่ยก็มีให้เช่นกันนะคะ ซึ่งซูมได้มากถึง สี่สิบ เท่าเลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือได้เห็นแบบรายละเอียด detail เล็กๆนะคะ ก็เป็นการถ่ายภาพที่สนุกไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ ไมค์ทดลองมาแล้วนะ บอกเลยว่าได้ภาพที่สวยงามเลยทีเดียวนะ แล้วก็โหมด Beauty ของเขานะคะ ปรับได้ละเอียดมากๆเลยนะ คือมั่นใจได้เลยว่าถ่ายออกมาสวยแน่นอนนะคะ ซึ่งกล้องทุกตัวเลยมีการทำงานประมวลผลร่วมกับ เอ ไอ นะคะ ก็จะปรับแต่งภาพให้สวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับสายที่ชอบดูคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะรับชมวิดีโอหรือว่าเล่นเกมเนี่ย เครื่องนี้นะคะ เขาก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่าให้มาเป็นลำโพงเสียงคู่แบบสเตอริโอเลยนะคะ ก็คือได้แบบฟังแบบมีมิตินะคะ ทั้งซ้ายและขวานะ เต็มอรรถรสแน่นอนนะคะ ในการฟังเพลงต่างๆ นอกจากนั้นนะ เขาก็ยังมีในส่วนของช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มาให้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครยังชอบใช้หูฟังแบบมีสายอยู่ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของเกมนะคะ ก็ทดสอบมาให้แล้วนะ ก็ทดสอบมา สอง เกมยอดฮิตอย่าง อาร์ โอ วี และ พับจี นั่นเองนะคะ ในส่วนของ อาร์ โอ วี เนี่ยบอกเลยว่าสามารถปรับกราฟิกนะคะ frame rate ระดับสูงได้เลย เล่นได้ลื่นๆ สบายๆนะคะ frame rate เนี่ยก็จะวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ นะคะ ตลอดจนจบแมตช์เลยนะ แต่ในส่วนของ พับจี นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าใครนะคะต้องการ frame rate ที่สูงถึงขั้น Ultra เนี่ยสามารถตั้งได้ แต่ว่ากราฟิกเนี่ยจะต้องตั้งอยู่ในระดับสมดุลนะคะ แต่ว่าอุ๊ยถ้าอยากได้ภาพสวยหน่อยนะคะ เป็นระดับ เอช ดี ได้เลยนะ แต่ว่าจะไม่สามารถดัน frame rate ระดับ Ultra ได้นั่นเอง ก็อาจจะต้องปรับลดลงมาเล็กน้อยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของเกมเนี่ย เวลาใครที่ชอบเล่นเกมยาวนานต่อเนื่องไม่ต้องกังวลใจไปว่าอุ๊ยแบตจะหมดไหมจะแบบว่าไม่ต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ เขามากับสโลแกนชาร์จไวไม่ช็อต feel นั่นเองนะคะ ถ้างั้นใครเนี่ยอยากจะแบบเล่นยาวๆต่อเนื่องนะคะ ก็คือสามารถแบบชาร์จแป๊บเดียวเล่นต่อได้อย่างยาวๆเลยค่ะ สรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ OPPO A เก้า แปด ห้า จี เครื่องนี้นะ บอกเลยว่าจากสเปคทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเรียกได้ว่าเขาพัฒนารอบด้านจริงๆนะคะ จากรุ่นก่อนนะที่เป็น เอ เก้าหก นั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ RAM Expansion ก็ได้มากขึ้นนะ ระบบชาร์จไวเนี่ยก็คือขึ้นมาเยอะมากๆเลย ก็คือกลายเป็นว่าเป็นรุ่นที่ชาร์จไวที่สุดในตอนนี้ของ A Series เลยนั่นเองนะในส่วนของกล้องเองก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ จากรุ่นก่อนหน้า คือพัฒนาให้ทุกๆด้านแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพิจารณาว่าอุ้ยจะเปลี่ยนดีไหม ถือว่าตัวนี้เนี่ยขึ้นมาเยอะมากจริงๆนะคะ แบบต่างจากเดิมพอสมควรเลยนะ น่าสนใจมากๆ ในส่วนของราคานะคะ อันนี้เนี่ยยังไม่สามารถบอกได้นะคะ เพราะว่าณวันที่อัดเนี่ยเขายังไม่เปิดตัวนะ ก็เลยยังไม่สามารถทราบราคา แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ สามารถไปกดดูกันได้เลยอ่ะแล้วก็ก่อนที่จะจบนะคะ อย่าลืมนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นแคมเปญใหญ่มากจริงๆ Mid Year Sale หก เดือน หก ที่จะถึงนี้นะคะ Blue Armor เขาจัดโปรนะคะ ลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลดเยอะมากจริงๆนะคะ เป็นโอกาสที่ดีเลยในการที่จะเปลี่ยนฟิล์มกระจกของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอยนะคะ ที่แบบว่ามีรุ่นให้เลือกเยอะ มากๆนะ เยอะจริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์รุ่นไหนนะคะ ไปดูเถอะ ไม่เชื่อว่ามีอย่างแน่นอน เพราะเขามีให้เลือกแบบว่าครบถ้วนมากจริงๆนะคะ แถมฟิล์มกระจกของเขาเนี่ยก็มีความแข็งแรงคงทนนะคะ ใช้งานทัชสกรีนแบบลื่นไหลดีมากๆเลยนะคะ ไปกดใส่ตะกร้ากันเอาไว้ได้เลยทั้งช่องทางของ Shopee และก็ Lazada นั่นเองนะคะ ยังไงถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เกิดว่าใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ให้กับเราด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย